Everybody get your fucking hands up.
ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ccx ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา แจก แอดออน นะผมเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ทุกคนจะได้เห็นตามชื่อคลิปและปกคลิปแล้วนะผมก็ก็ไป เรื่อยเลยไป โอเคนะผมวันนี้ผมก็จะมาแจก แอดออน โต๊ะ เอนชาร์ด เนเธอร์ไลท์นะครับผมอ่า โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวดีกว่า ซึ่ง ถ้าใครอยากรู้สูตร craft นี่ก็คือสูตร craft นะ เห็นตามตามชื่อตามปกคลิปแล้วล่ะ จริงๆผมไม่มีรูปไม่ขึ้นนะ นี่ก็คือวิธีการ craft ทำไมมันทำไมผมไม่ลืมเตรียมตลอดเนี่ย สูตร craft นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมันก็จะได้ชุด Netherite มาแล้วผมเย่ ไปจบคลิปกัน ชุด Netherite โอ้ไม่ใช่เดี๋ยว มันเป็นจะมันจะเป็นตัว enchant Netherite นะครับผมความสามารถก็คือแบบนี้นะครับผม เนี่ยคือความสามารถนะครับผมเออไม่ใช่ไม่ใช่ผมผิดนะผิด คลิปเป game mode ครับ นี่นี่ใน game mode นี่ คือนี่คือคือตัว enchant นะครับผมในตัว enchant ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มออกด้วยความจริงมีนะ เดี๋ยวไอ ชี้ลูกศรให้ดูแล้วกัน เนี่ยมันเนี่ยมันจะมีไอ้สีขาวขึ้นอยู่เนี่ยเนี่ย บางในคนในคลิปจะเห็นนะ แต่ผมไม่เห็น เพราะมือบัง แล้วก็มาดูนะผม มันจะมี armor weapon mining บอ trident และ ไอ้นี้คืออะไร unbreaking อ๋อ อะไรท่า ปีก ฮะ เดี๋ยวมีปีก เดี๋ยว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  ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น enchant วิสีนะผม อืม อย่างเช่นมันมี mending unbreak มันจะเป็น enchant พวกไอ้คำสาปอะไรป้องกันนะครับผม เริ่มจากรีวิวเริ่มไอ้ enchant เกราะก่อนผ่านมาสองนาทีแล้วเดี๋ยวตัดเลย enchant เกราะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมี potion มีโพเออมันมันมันเรียกว่าอะไรนะ นี่ครับผม นี่ก็จะมีพวกไอวีด้วยนะ อืม ผมไม่เข้าใจแล้ว แล้วก็มี sharpness นะผม sharpness ก็จะมี เรื่องเดียว ไอ้นี่ sharpness สอง sharpness สาม sharpness สี่ นะครับผม แล้วก็จะมีไฟด้วย เฮ้ย เอาจริงดิไม่หรอกผม ผมรู้แล้วว่ามันมีไฟตลอด <laughs> คือผมลองกดมาดูแล้วไง ว่ามันเป็นยังไง จะได้ทำคลิปถูกอ่ะมาที่ looting มันก็มี looting สองด้วยครับผม ซึ่งที่คนเห็นเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือสีเขียวนี่คือมันเป็นรีวิวนะครับผมก็คือพวกเราต้องใช้รีวิวในการอันนี้เลยนะอย่างอื่นก็ไม่ต้องรีวิวแล้วนะก็จะมีประมาณนี้ด้วย โอ้โห เยอะจริง มี trident ด้วยมีแบบพวก mending อะไรด้วยอ่ะ คือมีแค่ชุดเกราะพวกนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะดีแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีแค่แบบโต๊ะ enchant netherite อ่ะแค่พวกเราครับโต๊ะอันนี้มาแล้วก็ไปตะลุย Nether หา netherite แล้วก็ มาทำเป็นโต๊ะ enchant แบบนี้คือแบบรวยอ่ะ พอทำทีรวยปุ๊บ รวย enchant แต่รวย enchant มี mending ด้วยนะ มี trident ด้วย โอ้โห เย่ เอ้าทำไมผมตายอ่ะ เดี๋ยวเท damage รู้จริงอืมอันนี้ผมไม่ได้เสกเลเวลนะครับผม ก็คือตอนผมเข้ามาเนี่ย คือมันจะมีไอ enchant ไอตัว enchant นี้มาเลย แล้วก็ไอ เลเวลมาด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไร คือผมไอลองไปเอาใส่ ใน map เอาชีวิตรอดผมว่าน่าจะ ไม่ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้ไหม แต่ไม่เป็นหรอกผมเชื่อแบบนั้น เพราะนี้ผมอยู่ในเกมโหมดครีเอทีฟไหม แต่ในนั้นผมอยู่ในเกมโหมดเซเวอร์ ก็น่าจะใส่ร่วมกันได้นะ คือผมอยากลองใส่ไง ผมขี้เกียจไปหา enchant จาก เอ็น พี ซี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ก็ ขอจบคลิปแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แต่ผมสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือผมชอบไอ้ enchant ธนูนะ enchant ธนูมันแบบ โอ้โห สุดยอด แล้วก็ใครอยากรู้ แล้วก็เวลาพวกเรา enchant เนี่ย พวกเราไม่ต้องใส่อะไรไปเลยนะ มันก็จะเสกสมุดมาเลย น่าจะหาอุปกรณ์ยากอยู่แต่ผมมีตัว enchant แล้วไงในไอ้แบบชุดรอด อืม ใช่ผมมีตัว enchant แล้ว ก็ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะ แต่ถ้าใครกังวลก็สิกมาเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ผมไม่มีใครกังวลหรอก นอกจากผมอะขี้ขี้เกียจหาอุปกรณ์ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ตัดเลยนะ ตัดเลยนะ